การจะตัดสินใจซื้ออะไรบางอย่างเนี่ยครับถ้าจะให้ดีนะครับเราก็ต้องคิดอย่างรอบคอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารนะครับเราก็ถ้าจะดีเลยก็ต้องชิมก่อนชิมนิดนึงแล้วถ้าเราชอบเราก็ซื้อนะครับหรือพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยเราก็ไปลองเล่นกันตามร้านก่อนถ้าดีก็จ่ายตังค์เอากลับบ้านนะครับทำให้การตัดสินใจอะไรต่างๆเนี่ยมันง่ายขึ้นนะครับเกมก็เช่นเดียวกันนะครับปัจจุบันเนี่ยเกมเนี่ยมันก็มีหลากหลายแนวเลยนะครับประมาณว่าเยอะจนแบบว่าผู้พัฒนาเกมแต่ละอย่างเขาก็พยายามใส่ creative idea ต่างๆแต่มันก็อาจจะไม่ได้ถูกใจคนทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผู้ซื้อเองก็อยากจะลองก่อนซื้อเหมือนกันนะครับว่าเราเสียตังค์มาแล้วเนี่ยเราจะได้คุณภาพของเกมประมาณไหนมันจะตรงใจกับเราหรือเปล่าเราสามารถเล่นได้ลื่นไหลแค่ไหน Steam เองนะครับตอนนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มเกมออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดของ พี ซี นะครับอันนี้ก็มีนโยบายในเรื่องของการซื้อขายง่ายๆเลยนะครับก็คือเอ่อผู้ที่เอาเกมมาลงในนี้จะต้องอนุญาตให้มีการ refund ได้ส่วนผู้เล่นนะครับถ้าอยากจะซื้อก็คือซื้อไปเลยเสร็จแล้วให้ลองเล่น สอง ชั่วโมงนะครับใน สอง ชั่วโมงนี้คุณเปลี่ยนใจได้คุณอาจจะเจอปัญหาว่า gameplay แบบนี้มันไม่ถูกใจเราแนวการเล่นไม่ชอบหรือว่าเฮ้ย optimize ไม่ดีไม่เข้ากับฮาร์ดแวร์คอมเราเล่นแล้วไม่เหมาะสมอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะเป็นเหตุผลอะไรคุณสามารถคืนเงินได้หมดตราบใดที่คุณยังเล่นไม่ถึง สอง ชั่วโมงนะครับแต่ว่าอันนี้นะครับก็แน่นอนนะครับคือคุณซื้อไปแล้วเอามาคืนนะครับแต่ว่าตอนนี้ Steam เนี่ยเขามีนโยบายใหม่ออกมานะครับก็คือ ไม่ต้องซื้อก็ได้นะครับแต่ว่าให้ลองเล่นก่อนแล้วค่อยซื้อนะครับอันนี้ฮะเรียกว่าเป็นโหมดแบบ Free Trial นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าผู้ใช้เนี่ยสามารถลองโหลดมาเล่นได้ก่อน เก้าสิบ นาทีโดยที่ไม่ต้องซื้อแบบตอนแรกนะครับจัดว่าเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยแบบนี้มันง่ายกว่าเพราะอะไรเพราะว่าการ refund เนี่ยหมายความว่าเราซื้อไปแล้วไงเราต้องแบบเออใส่ตัวเลขบัตรเครดิตเข้าไปแล้วใส่ PayPal เข้าไปแล้วและทีนี้ถ้า refund ก็ต้องมารอ Steam แบบ approve refund อีกถึงจะได้เงินคืนเข้ามานะครับแต่ว่าอันนี้คือเราไม่ต้องมีข้อผูกมัดอะไรนะครับเราแค่กด trial เล่น เก้าสิบ นาทีเสร็จแล้วจะตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อก็แล้วแต่ไม่ต้องมาเสียเวลารอนู่นรอนี่อีกแล้วไงเข้าใจใช่ไหมครับตรงนี้นะฮะหลักการง่ายๆนะครับก็คือว่าคุณก็เล่นไปเถอะ เก้าสิบ นาทีนะครับเสร็จแล้วตัวเกมก็จะเตือนขึ้นมาว่าเวลาของคุณหมดแล้วถ้าจะเล่นต่อก็ซื้อซะหรือถ้าจะไม่ซื้อก็ไม่มีใครว่าเช่นเดียวกันนะครับชื่ออันนี้นะครับเป็นฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Time Trial นะครับมีให้ลองใช้แล้วกับเกมหนึ่งก็คือ Dead Space Version Remake ของ อี เอ นั่นเองนะครับผู้เล่นเนี่ยสามารถกด Play Now ได้เลยนะครับ one hour and thirty minutes remaining ตรงนี้ก็คือลองเล่นได้เลยทันที หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที โดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินอะไรทั้งสิ้นนะครับแต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า Steam เนี่ยจะมีการขยายฟีเจอร์นี้ไปยังเกมอื่นๆด้วยหรือเปล่านะครับแต่ดูแล้วตอนนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงเพราะว่า เกมนี้นำร่องมาแล้วต่อไปนี้เกมใหม่ๆก็น่าจะรองรับมาตรฐานการลองเล่นนี้เช่นเดียวกัน แต่ยังไงก็ตามเขาก็ต้องไปคุยกับไอ้พวกผู้พัฒนาก่อนนะครับว่าเขาจะโอเคกับวิธีนี้หรือเปล่า แต่ผมคิดว่า Steam เนี่ยถ้าเขาเห็นใจแบบอยู่ข้างผู้บริโภคอย่างเราจริงเนี่ยเขาก็อาจจะบังคับหรือว่า enforce วิธีนี้ได้เหมือนวิธีการ refund ตอนแรกนั่นแหละครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ แต่จะว่าไปแล้วนะครับ มันก็อาจจะไม่ได้โอเคกับทุกเกมก็ได้นะ เพราะว่าผู้พัฒนาเกมเขาอาจจะมีวิธีมาบิวให้คุณเซียนมากขึ้นในช่วงเวลา หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งตรงนี้ก็เป็นไปได้นะครับ อย่างเช่นบางเกมเนี่ยคุณเข้ามายังไม่ได้ทำอะไรเลยบังคับเล่น tutorial ไปละเล่น tutorial อ่ะสามสิบ นาทีนะครับ เสร็จแล้วพอเข้าเกมจริงอ่ะ cutscene โผล่มาอีก สามสิบ นาทีนะครับอ่ะไปแล้วนะชั่วโมงหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็อาจจะมี gameplay ให้เล่นจริงๆ โอเคอีกประมาณ สามสิบ นาที ซึ่งช่วงนั้นเนี่ยเขาคงคำนวณมาแล้วว่าเดินไปถึงจุดที่มันไคลแม็กซ์อยากจะทราบเรื่องต่อเป็นยังไง cut ตรงนี้แหละอะไรอย่างนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้เกมเนี่ยมันลากช่วงต้นเกมได้ยาวมากขึ้นนะครับ อย่างปัจจุบันนี้ก็มีหลาย ๆ เกมนะที่ cutscene ก็ล่อไป สามสิบ นาทีแล้วนะครับ อันนี้ก็อาจจะใช้วิธีนี้ไม่ได้เสมอไปนะครับ แต่ถ้าจะมองในแง่ดีนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้า สอง นโยบายนี้เอาเข้ามาร่วมกันก็คือ คุณลองเล่นฟรีไปแล้วชั่วโมงครึ่งนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็ตัดสินใจซื้อเล่นอีก สอง ชั่วโมงนะครับ ก็เป็น สาม ชั่วโมงครึ่งนะครับ ถือว่าได้เล่นฟรีๆแล้วถ้าไม่พอใจค่อย refund ทีหลัง อันนี้ก็ไม่มีใครว่าเลยผมก็ไม่รู้ Steam ก็อาจจะมีวิธีการป้องกันด้วยการแบบโอเค ไม่ได้ให้เล่น save ต่อจากช่วง หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งตอนแรกก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือถ้าคุณจะเล่น save ต่อแปลว่า refund ไม่ได้ อันนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ผมคิดว่าไอ้วิธีแบบนี้ถ้ามัน apply ทุกเกมก็เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่าผมจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลากรอกเลขบัตรเครดิต หรือว่ามารอเสียเวลา refund ผ่าน PayPal ด้วยอัตราแลกเปลี่ยนมหาโหดอะไรอีกต่อไปนั่นเองครับ